สวัสดีครับจากบริษัท ESS SYNTECH นะครับวันนี้จะมาแนะนำเครื่องอ่านบาร์โค้ดนะครับที่มีขาตั้งนะครับ แล้วก็ทำงานในโหมดของการสแกนแบบ auto ได้เลยเมื่อเวลามีของผ่านนะครับ ก็ส่วนมากลูกค้าจะถามเข้ามาว่าตัวไหนมี stand แล้ว auto ได้บ้างเวลาวางเพื่อให้ของมันเวลาเราอ่านเพื่อให้แสงมันออกตลอดนะครับ ออกมาเลยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นนิต้านะครับ รุ่นแรกเป็น laser scanner นะครับนิต้าหกพันสองร้อย เอ นะครับ สังเกตได้ว่ามันมีขาตั้งเวลาเรา อ่านบาร์โค้ดนะครับชำระเงินชำระสินค้านะครับ แสงเนี่ยจะออกมา auto เลยนะครับ แล้วพออ่านเสร็จแสงก็จะดับไป นะครับนิต้าหกพันสองร้อย เอ นะครับ ตัวนี้อ่านได้เร็วนะครับ สังเกตได้มีมีแสงมีเซ็นเซอร์บอกเลยนะครับ ว่าอ่านได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ProView ไอ เอส เก้าร้อย เอช ดี นะครับ สีขาวนะครับ มีขาตั้งเหมือนกัน แล้วก็ทำงานในโหมด auto scan ได้ เวลานำของมาชำระเงินนะครับ เราก็สามารถวาง แล้วก็อ่านได้เลยนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้เลยนะครับ นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Zeno นะครับ เอฟ ห้าหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ซี ซี ดี ลำแสงมันจะใหญ่กว่านะครับ อันนี้ก็ทำงานในโหมดขาตั้ง auto ได้เหมือนกันนะครับ วางได้อ่านได้หมดเลยนะครับ คือเมื่อเวลาที่ของไม่มีลำแสงจะไม่ออกทำให้มันประหยัดนะครับ ตัวพลังงานแล้วก็หัวอ่านเนี่ยอยู่ได้นานด้วยนะครับ หรือว่าเราจะใช้งานในโหมดของการหยิบมาสแกนก็ได้ ใช้ได้สองแบบนะครับ ทั้งหมดเลย นะครับ ใช้มือกดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยเป็น counter service รับชำระค่าน้ำค่าไฟครับ สังเกตว่า barcode มันจะยาวนะครับ เราเอาบาร์โค้ดที่เป็นเลเซอร์เนี่ยมายิงมันจะยิงได้ง่ายกว่านะครับ นะครับ เวลาเราชำระเนี่ยเราใช้เป็น ตัวบัตรเครดิตอย่างเงี้ย นะครับ จะดีกว่า อ่านได้เร็วกว่านะครับ ถ้าเป็น ซี ซี ดี เนี่ยมันอ่านได้ค่อนข้างจะลำบาก แนะนำเป็นตัวนิต้าเนี่ยครับ หกพันสองร้อย เอ ตัวนี้เลยนะครับ มีขาตั้งแล้วก็ auto สนใจติดต่อบริษัท ESS SYNTECH นะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ครับผมขอบคุณครับ